กับช่อง อีซูซุเซลล์พี่โต้งป้ายแดงเชียงใหม่นะครับ และที่ทุกท่านได้เห็นตัวนี้จะเป็นรถ Spark หัวเดียวนะครับ เครื่องยนต์ 3.0 เป็น 3.0 ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับ เป็นเครื่อง 3,000 Max Force นะครับสำหรับเครื่อง 3,000 นะครับ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็จะมีหนึ่งเลยนะครับ จะเป็นตัวกล่อง ECM ของเรานะครับ เรียกได้ว่ากล่องสมองกลของเรานะครับ จะมีการประมวลผลในหลาย ๆ ระบบแม่นขึ้นนะครับทำให้การขับขี่สนุกขึ้นแน่นอนนะครับ และยังมาพร้อมกับเกียร์นะครับ6 speed ใหม่ของเรานะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา manual นะครับ และรถรุ่นนี้นะครับ ลูกค้าสามารถไปต่อยอดธุรกิจได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปต่อตู้ทึบนะครับ เพื่อวิ่งส่งของนะครับ หรือจะต่อรั้วนะครับ เปลี่ยนช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนล้อรถนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถวิ่งส่งของขนของได้แล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 3,000 ของเรานะครับ บอกได้เลยว่าพละกำลังเหลือๆและมาด้วยกล่อง ECM ใหม่ของเราด้วยนะครับเรียกได้ว่าการทำงานหลาย ๆ อย่างนะครับ แม่นยำขึ้นขับสนุกขึ้นแน่นอนนะครับ แต่รถรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมด 2 เครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3.0 นะครับ Max Force ใหม่ หรือจะเป็น 2.2 Max Force นะครับผมเราก็มีให้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีอาชีพนะครับ กลุ่มค้าขายหรือกลุ่มเกษตรกรนะครับ รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติม 10,000 บาทอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ค้าขายก็ 10,000 เกษตรกรก็ 10,000 หากลูกค้าท่านใดสนอกสนใจนะครับ สามารถทักมาสอบถามแคมเปญและโปรโมชั่นกับพี่โต้งได้เลยนะครับพี่โต้งยินดีให้บริการนะครับ ยินดีดูแลแคมเปญให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้พี่โต้งขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดี